ครับสวัสดีครับวันนี้เราพา Honda City นะครับคันนี้ก็มาจากกิ่งแก้วนะครับ สอบถามลูกค้ามากับอาการอะไรครับลูกค้า
เครื่องรอบเดินเบาสั่นครับ รอบเดินเบาสั่น
ครับ
ตอนใช้แก๊สนะครับ
ครับ
แต่ใช้น้ำมันไม่เป็นครับ
ครับ
ครับ
ตอนนี้หลังจากแก้ไขแล้วเป็นไงบ้างครับลูกค้า
ดีแล้วครับปกติครับเดินรอบเดินเบานู่นนี่ไม่มีรอบตกไม่มีสั่นเครื่องไม่สั่นครับปกติครับ
ครับตอนนี้ตกว่าผ่านไหมครับลูกค้า
อ่าฮะก็ผ่านครับแล้วก็
ผ่าน
ไม่เสียดายเวลาที่มาไกลนะครับมาจากกิ่งแก้วมาประมาณ60กว่ากิโล ถ้าแก้ไขได้สภาพนี้ก็โอเคครับไม่เสียดายเวลา ครับผม
โอเคขอบคุณนะครับ
แนะ นำเลยครับ Honda City ถ้ามีปัญหา ที่นี่จบครับ
ครับ
จบจริงๆครับผมไม่เคยมานะครับ
<laughs>
ครับผม
โอเคขอบคุณนะครับนี่เป็นรีวิวจากผู้ใช้งานจริงเลยนะครับเนี่ยแนะนำเลยเครื่องมือ เครื่องไม้ที่เราเช็คนะครับก็ถือว่า
ครับ อุปกรณ์การเช็ค ทุกจุดครับ มันโอเคครับ แล้วก็การ test นู่นนี่ให้ เจ้าของรถ ไปดูว่าตัวไหนเสียไม่เสียให้ดูให้หมดครับ โอเคครับอุปกรณ์ครับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือการเช็ค ครับผม
ดังมากเลย ครับ Honda City นะครับตอนนี้มาจากกิ่งแก้ว เป็น Honda City ปีโซนที่2014นะครับตอนนี้มีอาการจาม มาตลอดเวลา ได้ยินเสียงบึ๊บบึ๊บบึ๊บเดี๋ยวเราไปดูหน้าเครื่องกันนิดนึง หน้าเครื่องก็สั่นนะครับมีอาการสั่นดิ๊ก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 เป็นบางจังหวะเลยเดี๋ยวลูกค้าลองเข้าน้ำมันให้ผมดูหน่อยครับ เข้าน้ำมันนิ่งนะ เดี๋ยวไปฟังเสียงท่ออีกเที่ยวนึง ตอนนี้เข้าน้ำมันแล้ว เงียบกริบเลยน้ำมัน เดี๋ยวเราลองดูหัวฉีดกันนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้มาล้างหัวฉีดนะครับ Honda City นะครับปี 2016 นะครับ ลูกค้ามาจากกิ่งแก้วนะครับมากับการ รอบเดินเบาสั่นนะครับ ก็ตอนนี้ทำการถอดหัวฉีดออกมาล้างนะครับ จากที่ดูตอนนี้ก็ทุกหัวค่อนข้างสะอาดนะครับไม่ได้มีหัวไหนมีปัญหา รั่วหรือซึมหรือสกปรกนะครับ ทุกหัวทำงานได้ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวเราจะล้างกัน2ครั้งนะครับ ครั้งละ150เป็น300ครั้งนะครับ ด้วยระบบฟลัชชิ่ง ก็เราจะดูอาการนะครับว่าระหว่างล้างมีหัวไหนมีปัญหารั่วหรือซึมหรือไม่ทำงานหรือเปล่า ก็เดี๋ยวรอดูอาการอีกทีตอนน้ำที่2นะครับ ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ทำการล้างน้ำที่1เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะเริ่มล้างน้ำที่2กันต่อนะครับ เริ่มล้างน้ำที่2นะครับ จากที่ดูนะครับ ตอนนี้ทุกหัวก็โอเคครับ ไม่มีปัญหารั่วหรือซึม ทำงานได้ปกติ ก็เดี๋ยวเราจะล้างกัน2ครั้งนะครับ ครั้งละ150เป็น300ครั้งนะครับ เดี๋ยวเรารอดูอาการทีตอนประกอบกลับนะครับ จะให้ดูสภาพน้ำที่1นะครับ หลังจากทำการล้างแล้ว อันนี้ก็เป็นน้ำที่1นะครับ ก็มีเศษตะกอนอยู่บ้างนะครับ ถือว่าค่อนข้างสะอาดไม่ได้สกปรกมากนะครับ ก็รอดูอีกทีตอนประกอบกลับนะครับ
ครับสวัสดีครับคันนี้ก็เป็น Honda City จากกิ่งแก้วนะครับตอนนี้ คันนี้ลูกค้าก็ เปลี่ยนคอยมาแล้วนะเปลี่ยนคอยมา4ต้นนะมีหัวเทียนมาด้วย อันนี้ก็ อาการสะดุดตอนนี้เราล้างหัวฉีดแล้วเราพบว่าหัวฉีดเสีย1หัวนะลูกค้านะตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย ก็ลูกค้าก็ไปเปลี่ยนหัวฉีดมาแล้วนะครับเนี่ย เพิ่งเปลี่ยนมานะครับเนี่ยลูกค้าเขียนมาเนี่ยบอกว่า เดือน4ปี67นะครับ รับประกัน1เดือน นะครับตอนนี้ยังไม่ถึง1เดือนน่าจะไปเคลมได้ เดี๋ยวเรามาเทสรั่วนะครับตอนนี้เครื่องนิ่งแล้ว โอเคไม่มีฟองก็ไม่รั่วแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเทสรถกันนะครับ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเทสรถกันครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เราพา Honda City นะครับคันนี้ก็มาจากกิ่งแก้วนะครับ สอบถามลูกค้ามากับอาการอะไรครับลูกค้า
เครื่องรอบเดินเบาสั่นครับ รอบเดินเบาสั่น
ครับ
ตอนใช้แก๊สนะครับ
ครับ
แต่ใช้น้ำมันไม่เป็นครับ
ครับ
ครับ
ตอนนี้หลังจากแก้ไขแล้วเป็นไงบ้างครับลูกค้า
ดีแล้วครับปกติครับเดินรอบเดิน รอบเดินเบานู่นนี่ไม่มีรอบตกไม่มีสั่นเครื่องไม่สั่นครับปกติครับ
ครับตอนนี้ตอนเข้ามาเสียงท่อเป็นไงบ้างลูกค้า
โอ้เดินสามสูบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะครับ
ครับ ตอนนี้เราตรวจสอบเจอว่ามีหัวฉีดเสียหนึ่งหัวนะครับเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็หัวตี
เปลี่ยนหัวเรียบร้อยตอนนี้กลับไปสมบูรณ์ 100% แล้ว
ครับ
พร้อมใช้งานลูกค้าไปวิ่งแก๊ปได้ต่อไป
ครับ
โอเคคันนี้ก็มาจากกิ่งแก้วนะครับคันนี้ โตโยต้าฮอนด้าซิตี้จากกิ่งแก้วตอนนี้ถือว่าผ่านไหมครับลูกค้า
อ่าฮะก็ผ่านครับแล้วก็ ไม่เสียดายเวลาที่มาไกลนะครับมาจากกิ่งแก้วมาประมาณ60 กว่ากิโล ถ้าแก้ไขได้สภาพนี้ก็โอเคครับไม่เสียดายเวลา ครับผม
โอเคขอบคุณนะครับ
แนะ นำเลยครับ Honda City ถ้ามีปัญหา ที่นี่จบครับ
ครับ
จบจริงๆครับผมไม่เคยมานะครับ
<laughs>
ครับผม
โอเคขอบคุณนะครับนี่เป็นรีวิวจากผู้ใช้งานจริงเลยนะครับเนี่ยแนะนำเลยเครื่องมือ เครื่องไม้ที่เราเช็คนะครับก็ถือว่า
ครับ อุปกรณ์การเช็ค ทุกจุดครับ มันโอเคครับ แล้วก็การ test นู่นนี่ให้ เจ้าของรถ ไปดูว่าตัวไหนเสียไม่เสียให้ดูให้หมดครับ โอเคครับอุปกรณ์ครับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือการเช็ค ครับผม
โอเคตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วขอบคุณนะครับลูกค้าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ Honda City นะครับคันนี้มาจากกิ่งแก้ว อาการเครื่องสะดุดตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยนะครับหัวฉีดเสียไปหนึ่งหัวหัวเทียนผิด นะครับ แก้ไขเรียบร้อยเดินทางปลอดภัยครับลูกค้า